มรรคแปด อริยมรรคมีองค์แปด คือหนทางแห่งการดับทุกข์ ประกอบด้วยปัญญาสอง คือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ ศีลสาม คือ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ และสมาธิสาม คือ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งจิตมั่นชอบ
หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ คือการมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง โดยเฉพาะการเห็นอริยสัจสี่ คือ ทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และหนทางดับทุกข์ สอง สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ การคิดที่ไม่มุ่งร้าย มีความคิดออกจากกาม ไม่พยาบาท และไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่น หมวดศีล คือ ศีลขันธ์ สาม สัมมาวาจา การพูดจาชอบ การงดเว้นจากการพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ และพูดเพ้อเจ้อ สี่ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ การงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ และประพฤติผิดในกาม ห้า สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ การดำรงชีวิตด้วยอาชีพที่สุจริต ไม่ผิดกฎหมาย และศีลธรรม หมวดสมาธิ คือ สมาธิขันธ์ หก สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ ความเพียรพยายามละอกุศลกรรม นำกุศลมาสู่ตน และบ่มเพาะคุณธรรมให้เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เจ็ด สัมมาสติ ความระลึกชอบถึงการกระทำที่ถูกต้อง กำหนดรู้กาย เวทนา จิต และธรรม แปด สัมมาสมาธิ คือการตั้งจิตให้มั่นคง ไม่ฟุ้งซ่าน หรือการเพ่งจิตให้แน่วแน่